สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมถนนไทยแลนด์กับแอดมินบ้านเฮาก็คือตอนนี้ผมอยู่ในเขาช่องตะโกน้องเอิร์ธตะโกนิว อ่า นี่ก็คือ จุดที่เกิดเหตุเป็นโค้งแรกด้วยเนาะ จุดแรกเลยโค้งแรก กะ มื้อนี้วันที่สิบเจ็ดเที่ยงแล้วว่าท่านได้อ่าเตรียมที่จะยกนี่ครับสวัสดีครับลุงครับ อ่าผมถามเนี่ยมาจากไหนครับ
สวัสดีครับ มาจากปากคนชัย
มาประโคนชัยจะไปไหน
บุรีรัมย์ จะไปท่าเรือแหลมฉบังครับ
ไปแหลมฉบังเป็นเป็นบรรทุกยังครับผมนี่
บรรทุก เปลือกไม้
บรรทุกเปลือกไม้อ๋อโอ้ลงมาเขาช่องตะโกเนี่ยช่วงประมาณจักโมงครับ
ไม้
ช่วงที่เกิดเหตุ
ช่วงเย็นๆแล้วครับเย็นๆแล้ว
เย็นเมื่อวาน
ครับ
เย็นเมื่อวานเนาะมาถึง
ตอนบ่ายเย็น
มาจากประโคนชัยจะไปแหลมฉบัง
ออกจากนู่นนู่นบ่ายสองมาถึงเย็นๆ
อ๋อ จะไปแหลมฉบัง
ครับ
บรรทุกเปลือกไม้
ครับ
ก็มาถึงจุดเกิดเหตุมันเกิดอะไรขึ้นครับผม
อ๋อไอ้ลมมันพอดีลมมันมีปัญหาเกลมมันตกไงก็เลยต้องจอดจอดรถ
ก็คือตกตรงตรงแถวนี้เลยใช่ไหมครับ
ครับครับก็เลยต้องเอารถ
อ๋อ
ออกค่อยๆเลื่อนมาไว้ข้างทางเลยรถข้างหลังมันไปไม่ได้รถข้างหลังมัน ตัดตันหมดเลยเยอะเลย รถมันเยอะเลย
อ๋อ รถตอนตอนที่เกิดเหตุคือรถเยอะ
รถเยอะเลยตอนนี้มันมาไม่ได้เนี่ยผมก็พยายามจะให้หลบไปริมๆไว้สักหน่อยนึง
อ๋อ ก็ตอนลงมา มีอาการคือมีมีมีอาการลมลมหมด
ลม เอ่อ ลมมันตกลมมันตกลม
แล้วข้างหน้าข้างหน้าเราอ่ะข้างหน้าลุงเนี่ยมีรถเยอะไหม ตอนที่
ข้างหน้ามีมันติดอยู่หลังผมมันเลยมันมันมาไม่ได้ครับมันมันจะแซงมามันมาไม่ได้
อ๋อติดอยู่ข้างหลังเยอะ อ๋อแซงไม่ได้ทีนี้ลุงก็พยายามจะหลบให้
ครับ ครับพยายามดึงให้มันออกไปสักหน่อยให้รถมันแซงได้
อ๋อให้รถแซงได้แต่พอพอมันมาถึงจุดนี้มันก็เลยตกมาในคูน้ำ
ครับ
ก็เลยทำให้รถพลิกพลิกพลิกคว่ำ
ครับล้อหลังมันตก
แล้วลุงเป็นอะไรบ้างไหมนี่ครับ
ไม่เป็นไรครับถลอกถลอกปอกเปิกนิดนึง
ไม่เป็นไร ลุงมาคนเดียว
ครับ
อ๋อนี่ก็คือบ่ท่านได้กู้เนาะทุกคน รถกะ คือคือตอนนี้ลุงเพิ่นบ่ทันได้พร้อมที่จะกู้เนื่องจากว่าประกัน ประกันเพิ่นเพิ่นวางไดครับลุง
ประกันเขาว่าต้อง รถชนเกี่ยวกับรถว่าเงี้ยมันถึงจะทำให้เขาว่าเงี้ยื
อ ม ก็แสดงว่าค่าใช้จ่ายทุกอย่างนี่ลุงจะออกลุงต้องออกเองหมดเลย ประกันไม่ได้ออกประมาณนี้เห็นบ่ครับ
ครับ
ก็เลยต้องนี่ต้องรอคุยกับรถยก
ครับ
ที่นี่คุยกับรถยกเดี๋ยวผมเห็นคนขับรถยกอยู่มือมังหัน พี่พี่พี่ช่างดอนเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อนี่ก็คือเสียหาย พี่ความนะผู้ใดผ่านไปผ่านมาของวันที่สิบเจ็ดตอนเที่ยง ก็ระมัดระวังนี่ตกลงนี่เนาะลุงเนาะนี่ มันก็เลยเห็นให้รถตะแคงความไปเลย
ล้อล้อนี่มันพ้นแล้วแต่ล้อล้อหางมันไม่พ้น
อ๋อหมายถึงหัวเนี่ยพ้นไปแล้ว
ครับ
พอหางไม่พ้นหางก็เลยพาพาหัวไปด้วย
พาหัวลงด้วย
อ๋อ ช่างดอน กะเบื้องต้นกะซอยลุงไปก่อน
โอ้ต้องออกการรถเคนให้เพิ่นก่อนแล้ว
เออต้องออกค่ารถเคนให้เพิ่นมันต้องใส่รถรถเคนเนาะ
เคนสองคันเลย
รถเคนสองคันถึงจะยกขึ้นได้เพราะมันเป็นตู้หนัก
แต่เราอ่าแม่นเราบ่มีตังค์ก็เดี๋ยวต้องหาเงินออกให้เพิ่นก่อน
เออเดี๋ยวช่างดอนจัดการให้ฝากช่างดอนเนาะนี่
เอ่อเดี๋ยวลงไปข้างล่างก็ว่ากัน
ช่างดอน เออลงไปข้างล่างคืออันดับแรกเอาลุงออกอ่าเอารถลุงกับ
ให้เรา
ออกจากตรงนี้ก่อนเนาะ
ครับ
เออลุงบ่เป็นอย่างไรก็ดีดีแล้วล่ะครับผมเออ ก็โดยประมาณอีกจักชั่วโมง
ก็ได้มาน่าจะประมาณบ่ายสอง
ประมาณบ่ายสองเนาะอีกประมาณสองชั่วโมงทุกคนฉะนั้น ช่วงประมาณบ่ายสองจะมีการปิดถนนเพื่อที่จะให้รถเครนขึ้นมานะ
ตะโก
นะเขาช่องตะโกทางหลวงหมายเลขสามสี่แปดอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วเบื้องต้นนั่นแหละให้ช่างดอนช่วยออกก่อน ช่างดอนเพื่อนจะ รถรถของช่างดอนเองก็ยกบ่ได้เห็นบ่
ก็ยกลากแม่ลูกลงไป
อ๋อเอาอันนี้คือจะใส่รถช่างดอนเองเลย
อ่าไอ้นั่นยกตู้เอาเครนมายกตู้
อ๋อรถเครนนี่จะมายกตู้เพราะว่ารถช่างดอนนี่จะยกตู้ว่าขึ้น
พอยกรถนี่หัวกับคัสซี่
อืม
นั่น ตู้รถเครนก็ต้องจ่ายค่ารถเครนให้เพิ่นก่อนสองพัน
อ่ะ นี่ช่างดอน
สองคันกับสี่หมื่นหมดแล้วพี่น้องเอ้ย
เห็นบ่ คุณอ่ะสี่หมื่นรถเครนสองคันสี่หมื่นค่าใช้จ่ายมันสูงมากเลย
ลงข้อกระเป๋าไปก่อนเดี๋ยวก็ถูกเลขแล้วมือแรง
สาธุขอให้ช่างดอนถือเลขนี่ทะเบียนเนี่ยเอา
เดี๋ยวซื้อเอาพี่น้องเอ้ย
ทะเบียนของรถลุงนี่ เออ นี่ละ เอาลุงบ่เป็นหยังกะนั่นแล้วดีว่าลงไปข้างล่างพุ่นมันมันจะหนักเนาะ อ่าขอบคุณช่างดอนเนาะ ขอบคุณครับ กับประมาณนี้ทุกคนเดี๋ยวผมจะไล่สดให้เบิ้งต่อจากนี้ล่ะ
บ่ายสอง
ตอนบ่ายสองบ่ายสองเดี๋ยวผมจะไล่สดทุกคนเดี๋ยวผมจะไล่สดเหตุการณ์กับประมาณนี้ทุกคน อ่ะให้กำลังใจ แล้วก็ฝากไปถึงพ่อแม่พี่น้องที่ใส่รถใส่ถนนทุกคนเลยขับขี่รถด้วยความระมัดระวังอย่าประมาทนะครับอย่าประมาทเป็นอันขาดเป็นอันขาดเลยนี่เห็นไหมคุณอันตรายมากเลยผมก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลบออกจากตรงนี้ว่ามันอันตรายมากๆเลย อ่ะโอเคครับผมสวัสดีครับ